ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
เมืองหนานเฉิง คฤหาสน์ตระกูลหยาน
เทพธิดาแห่งเผ่ากระดูกคนเหล่านี้คือคนในเมืองหนานเฉิงที่เหมาะสมที่สุดกับสิ่งที่ท่านถามในช่วงกี่สิบปีที่ผ่านมา
ใครคือคนที่โดดเด่นที่สุดในบรรดาพวกเขา
นั่นคงจะเป็นลั่วอิงแห่งตระกูลลั่ว เอ่ออันที่จริงในบรรดาคนรุ่นใหม่บุตรสาวบุญธรรมของตระกูลลั่วนั้นโดดเด่นจริงๆนั่นละ โอ้
ท่านบรรพบุรุษ
บรรพบุรุษกระดูกเหรอ
เบาะแสเกี่ยวกับซากบรรพบุรุษเมื่อยี่สิบปีก่อนงั้นเหรอ
นี่ฉางนี่คือคุณชายน้อยแห่งตระกูลกู อะไรนะ คนที่ทำลายเมืองสกายเดียน่ะหรือ
เขาเป็นนายน้อยที่โด่งดังแห่งตระกูลกู่งั้นเหรอ นี่ฉางทักทายคุณชายฉางเกอ
เจ้าคือนี่ฉางงั้นเหรอ ดีมากเจ้าไม่ถ่อมตัวหรือหยิ่งยโส และเจ้าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ้ามีความสามารถจริง
ๆน่าเสียดายที่ท่านปล่อยให้บางคนหลบหนีไปได้ตั้งแต่แรก
ๆดีที่พวกเขาหลบหนีไปได้ไม่เช่นนั้นเซียวหยางก็คงไม่กลายเป็นผู้โชคดีนะสิ เจ้าใช้แก่นเลือดของพวกเขาเป็นแนวทางในการค้นหาสถานที่นี้ทีละขั้นใช่ไหม ไม่เลวเลยถ้านีฉางสามารถได้รับการชื่นชมจากบุคคลผู้นี้และติดตามเขา ถ้าอย่างนั้น เผ่ากระดูกก็จะ นีฉางอาจจะเย็นชาแต่นางก็ยังดีกว่าคนโง่ใช่ไหม หืม ลั่วอิงที่เจ้าพูดถึงก่อนหน้านี้คือใคร ลั่วอิงเป็นบุตรสาวบุญธรรมของตระกูลลั่ว ว่ากันว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนพวกเขาพบนางในป่า ลั่วอิงกับข้าเคยเรียนที่สถาบันเดียวกันดังนั้น ข้าจึงรู้ว่าพรสวรรค์ของนางทรงพลังแค่ไหน นางคงกำลังซ่อนการบ่มเพาะของนางอยู่ อายุยี่สิบปีกว่าๆโดดเดี่ยวเป็นอัจฉริยะ และเป็นลูกสาวบุญธรรม นี่มันเข้ากันได้ดีเลยไม่ใช่เหรอ แต่ถ้าเป็นแค่ลั่วอิงเหตุใดบรรพบุรุษแห่งกระดูก จึงเกือบประสบกับปฏิกิริยาตอบโต้ระหว่างการหักหลังของเขาล่ะ ตระกูลลั่วได้จัดงานเลี้ยงแต่งงานมาหลายวันแล้ว ลั่วเฟิงผู้เป็นนายน้อยผู้โง่เขลาของตระกูลลั่วกำลังจะแต่งงานกับลั่วอิงบุตรสาวบุญธรรมขอรับ หากชีวิตแต่งงานครั้งนี้จะพังลงได้ คุณชายโง่เหรอ เขาอาจจะเป็นผู้โชคดีคนใหม่หรือเปล่านะ ผู้ลักพาตัวเจ้าสาว เจ้าชื่ออะไร นายท่านข้าชื่อหยานหมิงขอรับ หยานหมิงน้อยเจ้าอยากได้ภรรยาไหม หา ในเมื่อเจ้ากับลั่วอิงเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน เจ้ามีความคิดเห็นอื่นใดเกี่ยวกับนางบ้างไหมในเมื่อนางกำลังจะแต่งงานกับคนโง่น่ะ คนพาลคนโง่และคนชั่ว มักจะซ่อนตัวตนอันยิ่งใหญ่บางอย่างไว้ และจะต้องใช้โอกาสที่แน่นอนเพื่อกระตุ้นให้ตัวตนหรือความทรงจำดังกล่าวถูกเปิดเผย และงานแต่งงาน อาจจะเป็นโอกาสนั้นจริงๆก็ได้ ข้า ข้าจะไม่โกหกท่าน หัวใจของข้าไม่พอใจ แต่ลั่วอิง นางไม่เคยสบตาข้าเลย เนื่องจากเจ้ามีความลังเลข้าจะให้โอกาสเจ้า ในงานแต่งงานพรุ่งนี้ทำไมเจ้าไม่พาเจ้าสาวออกไปซะเลยล่ะ หาคุณชายนี่มัน ไม่ต้องห่วง ข้าจะไปกับเจ้าด้วยชื่อของเจ้าจะไม่ถูกทำให้เสียหายหรอก ขอบคุณขอรับคุณชาย อ้า
เจ้าพวกนี้เป็นสัตว์ประหลาดประเภทไหนกันเนี่ย ผู้อาวุโสแห่งภูเขาสูงสุดอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ อะ ช่วยข้าด้วยเสี่ยวหยางช่วยข้าด้วย
ศิษย์น้องอย่าวู่วามพวกนั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่เหนือระดับปราชญ์ เราจัดการมันไม่ได้ตอนนี้ ข้ารู้หรอกนะ
อ้า
ศิษย์น้อง อะ หรือว่าจะเป็นเขา ถูกต้องแล้ว ศิษย์เซียวหยาง ศิษย์กูอูเต้คารวะท่านผู้อาวุโสแห่งภูเขาสูงสุด โอ้ ขอบใจที่เจ้ามาหาถึงที่นี่ การลุกรานของอาณาจักรเบื้องบนการทำลายล้างภูเขาใหญ่ทั้งเก้าตราประทับสวรรค์เก้าขุนเขาทุกสิ่งทุกอย่างสูญหายไป ผู้อาวุโสแห่งภูเขา เมืองสกายเดียถูกยึดครองแล้ว ในขณะนี้ดินแดนรกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบต้องการท่าน โปรดออกไปจากภูเขา ผู้ช่วยพวกเราด้วยเถิดขอรับ ท่านผู้อาวุโสแห่งภูเขาสูงสุดโปรดออกมาช่วยเหลือด้วยเถอะ ฮ่า ก็เหมือนจริงจริงเสมือน เมื่อไหร่เราจะไปถึงขั้นนั้นกันนะ หืม ท่านผู้อาวุโสแห่งภูเขาสูงสุดขณะนี้อาณาจักรเบื้องบนกำลังลุกล้ำดินแดนลุกล้ำทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบอย่างบ้าคลั่ง ปลดออกไปเพื่อยุติสถานการณ์ด้วยเธอขอรับ มันก็แค่ ถึงเวลาที่จะพบเพื่อนเก่าแล้ว เฮ้ ไปกันเลย ไปกันเลยเหรอแต่มีสัตว์ประหลาดน่ากลัวมากมายอยู่นอกภูเขา เจ้าไม่อยากรู้ต้นกำเนิดสายเลือดของเจ้าเหรอ เฮ้บ ข้าจะพาเจ้าไปที่เผ่าของเจ้า เอ๊ะ เปลี่ยนท้องฟ้าและเปลี่ยนพื้นดิน นี่ สมบัติศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเป็นผู้อาวุโสแห่งภูเขาสูงสุดแล้วก็ การฆ่ากูช้างเกอไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเรื่องง่ายหรอกเหรอ หืม ขอแสดงความยินดีด้วยประมุขลั่ว ขอแสดงความยินดีด้วยลั่วเฟิงโชคดีมากที่ได้แต่งงานกับคุณหนูลั่วอิง
ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานเลี้ยงแห่งความสุขชั่วนิรันดร์ของลูกชายข้า ข้าไม่เคยคาดคิดว่าจะมีแขกมากมายมาร่วมงานขนาดนี้ แล้วก็อิงเอ๋อ ข้าขอโทษแทนเจ้าจริงๆ
อย่าขอโทษเลยเจ้าค่ะท่านลุง ท่านเลี้ยงข้ามาเป็นเวลายี่สิบกว่าปี ข้าเฝ้าดูลั่วเฟิงเติบโตมาตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ฮ่าฮ่าแต่งงานแต่งงาน แล้วข้าจะทนเห็นเขาต้องทนทุกข์ได้อย่างไร
หากสามารถรักษาโรคของเฟิงเอ๋อได้ ก็ไม่มีอะไรจะทำให้ข้าพอใจไปกว่านี้อีกแล้ว ตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าค้นหาปาฏิหาริย์ไปทั่วโลก แต่ก็ไม่พบเบาะแสเลย
เออ ปรากฏว่าในชีวิตปัจจุบันของข้า ชื่อลั่วเฟิงงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าหลังจากการต่อสู้ในครั้งนั้นจิตวิญญาณของข้าจะแตกสลายจริงๆและต้องใช้เวลานานมากในการซ่อมแซม ต้นทุนของการแพ้สงครามอำนาจเต๋าสวรรค์นั้นไม่น้อยเลย เนื่องจากเป็นบรรพบุรุษแห่งสายลม ข้าจึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่เชี่ยวชาญหลักธรรมสูงสุดทั้งสี่ประการ ได้แก่ดินน้ำไฟ ลม ระดับการบ่มเพาะของข้ายังสูงเกินขอบเขตอมตะอีกด้วย ในเวลานั้น การบ่มเพาะของข้าก็แซงหน้าผู้เป็นอมตะธรรมดาไปแล้ว มันเกือบทำให้เต๋าสวรรค์ล่มสลาย แต่ในช่วงที่เกิดภัยพิบัติเมื่อปีที่นับไม่ถ้วน ข้าก็ไม่ต่างจากระดับอมตะอื่นๆเลย หลายปีก่อนจนนับไม่ถ้วน เนื่องมาจากการทำลายล้างทวีปทั้ง แปดพัน แห่ง และพระราชวังอมตะถูกทำลาย อาณาจักรเบื้องบนและอาณาจักรรกร้าง ก็แยกออกจากกัน ข้ายังโชคดีที่หนีออกมาจากการพังทลายของพระราชวังอมตะได้ เมื่อเหล่าอมตะตายหมดแล้ว สวรรค์และโลกก็ยากที่จะต้านทานพลังของระดับอมตะได้ ผู้บ่มเพาะระดับอมตะจำนวนมากจึงหนีไปยังโลกของตนเอง ซึ่งพวกเขาเรียกกันว่าอาณาจักรเซียน ข้าใช้โอกาสนี้เพื่อขโมยต้นไม้แห่งยุคจากอาณาจักรเบื้องบน ซึ่งเกือบจะถูกทำลายไปในภัยพิบัติครั้งนี้ หลังจากนั้นข้าก็ได้รวบรวมเหล่าอมตะที่เหลือซึ่งรอดชีวิตมาได้ และพยายามที่จะขโมยหลักการของเสาสวรรค์ โชคไม่ดีที่ข้าล้มเหลวและเกือบถูกฆ่าตาย ข้าหนีไปยังอาณาจักรรกร้างที่แยกออกมาจากอาณาจักรเบื้องบน และเปลี่ยนชื่อเป็นดินแดนรกร้างทั้งแปดและอาณาจักรทั้งสิบ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเราจะแพ้สงครามอำนาจเต๋าแห่งสวรรค์ แต่เราก็สามารถกอบกู้หลักการของเต๋าแห่งสวรรค์กลับมาได้ส่วนหนึ่ง และผสานเข้ากับต้นไม้แห่งยุค ดังนั้น ข้าคือบรรพบุรุษของดินแดนรกร้างทั้งแปด และอาณาจักรทั้งสิบ โชคดีที่ข้าทิ้งคนทรยศไว้มากพอเพื่อกลับชาติมาเกิดใหม่ และกลับมาหลังจากที่ข้าล้มลง แม้ว่าความแข็งแกร่งของข้าจะไม่ดีนัก แต่ตราบใดที่ข้าฝึกฝนอีกครั้ง ข้าก็จะสามารถทำลายพันธนาการของเต๋าแห่งสวรรค์ผ่านต้นไม้แห่งยุค และกลับมาเกิดใหม่ เป็นผู้อมตะได้อีกครั้ง และอาณาจักรเบื้องบนจะไม่สามารถค้นพบต้นไม้แห่งยุคได้ง่ายๆ ดังนั้น ข้าจึงไม่จำเป็นต้องกลัว อาณาจักรเบื้องบนที่ไม่มีผู้เป็นอมตะ หืม ฮ่าฮ่าฮ่า ภาพลวงตางั้นเหรอ ผู้สืบเชื้อสายจากหนิงเอ๋อ นางมีหน้าตาเหมือนนางมาก ในฐานะภรรยาของข้าในชีวิตนี้ พระเจ้ากำลังพยายามจะชดเชยให้ข้าอยู่ใช่ไหมนะ
คุณชายน้อยแห่งตระกูลหยาน หยานหมิง มาถึงแล้ว หืม
หยานหมิง ทำไมเขาถึงมาที่นี่ล่ะ
ข้าเคยได้ยินมาว่า หยานหมิงกับอิงเอ๋อเคยเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกัน ในช่วงที่พวกเขาฝึกฝนตนเอง ในสถาบันพันเต๋า ดูเหมือนเขาจะสนใจแม่นางลั่วอิง แต่เขากลับถูกปฏิเสธ
เขาจะมาก่อเรื่องใช่ไหมเนี่ย เจ้ากำลังจีบความตายอยู่ เจ้ากล้าดียังไง มาขโมยเมียข้า หน้าแบบนี้มัน ดูถูกเหรอ
คุณชายหยานหมิงท่านมาแล้ว
ประมุขลั่ว ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันจุดประสงค์ในการมาเยือนของข้าในวันนี้คือผู้ช่วยเหลือศิษย์น้องลั่วอิงจากขยะพวกนั้น ศิษย์น้องลั่วอิงจะแต่งงานกับคนโง่ได้อย่างไงกัน เขามาที่นี่เพื่อฉุดเจ้าสาวสินะ แม้ว่าตระกูลหยางจะแข็งแกร่งกว่าตระกูลลั่วแต่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรประมาทเช่นนั้นได้ใช่ไหม วันนี้ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยเจ้าจากความทุกข์ยากศิษย์น้องลั่วอิงเหมาะสมกับคนอย่างข้าเท่านั้น
หยานหมิงเจ้าล้อข้าเล่นอยู่ใช่ไหม หากเจ้ามาที่นี่ผู้อวยพรตระกูลลั่วจะต้อนรับเจ้าด้วยอ้อมแขนเปิดกว้าง แต่หากเจ้ามาที่นี่ด้วยจุดประสงค์ที่ไร้สาระ ก็อย่าโทษพวกเราว่าไร้มารยาท
จุดประสงค์ที่ไร้สาระหรือ ไร้สาระ ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยศิษย์น้องของข้าจากนรกที่แสนทรมานนี้ ท่านคิดว่านางเต็มใจที่จะแต่งงานกับไอ้โง่คนนั้นจริงๆเหรอ ไม่เพียงแต่ท่านจะไม่ทำอะไรเลย และเห็นนางตกลงที่จะแต่งงานกับไอ้โง่คนนั้นเท่านั้น แต่ท่านยังเห็นด้วยอีกด้วย มีความแตกต่างอะไรระหว่างเรื่องนั้นกับการผลักไสนางลงไปในหลุมไฟ ในส่วนของงานแต่งงานนั้น อย่าได้พูดว่าข้าไม่ให้เกียรติตระกูลลั่วของท่าน ข้าได้พบเจ้าสาวของลั่วเฟิงแล้วผู้หญิงคนนี้ทั้งสวยและมีเหตุผลมากๆและลั่วเฟิงของท่านก็ถือว่าเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบเลยทีเดียว
หยานหมิงคนนี้กำลังพยายามทำให้ตระกูลลั่วอับอายอย่างชัดเจน
หยานหมิงแม้แต่พ่อของเจ้าก็ไม่กล้ารังแกตระกูลลั่วของข้าเจ้ากล้าได้ยังไง
ท่านไม่รู้สถานะของตระกูลลั่วน้อยของท่านหรือไง ท่านแค่พึ่งพาสถานะของศิษย์น้องลั่วอิงในสถาบันพันเต่าเท่านั้น พ่อของข้าให้หน้าท่านมาแล้วท่านคิดว่า ท่านสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
เจ้า
พอได้แล้ว ข้าบอกท่านไปนับครั้งไม่ถ้วนแล้วว่าข้าไม่สนใจท่านเลย หยุดยึดติดกับจินตนาการของท่านได้แล้ว เฮ้ ไม่มีใครมาชี้นำการตัดสินใจของข้าทั้งนั้นข้าตกลงแต่งงานกับลั่วเฟิงตามความสมัครใจ ท่านลุงและคนอื่นๆไม่เคยบังคับให้ข้าแต่งงานด้วย
งดงามมาก แม้ว่าข้าจะไม่สามารถชนะใจนางได้ แต่ยังไงซะ ความงามของนางนั้นก็มากเกินพอแล้ว ฮึม เจ้ากำลังพูดถึงอะไรอยู่หากเจ้าถูกพวกมันคุกคามเพียงแค่กระพริบตา ข้าจะพาเจ้าออกไปเอง ข้ากำลังพยายามช่วยเจ้าจากนรกนี้ถ้าเจ้ายังขัดขืนก็อย่าโทษข้าว่าข้าใจร้ายเลยนะ
เฮ้อ เจ้ากำลังขู่ข้าอยู่เหรอ เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าอาจารย์ของข้าก็อยู่ที่นี่ด้วย
ใช่แล้วผู้อาวุโสลำดับที่เจ็ดของสถาบันพันเต๋าคืออาจารย์ของลั่วอิง น้องคือผู้สูงสุด
ฮะ หยานหมิง โปรดหยุดพูดเรื่องไร้สาระนี้เสียที อิงเอ๋อตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วและไม่ควรให้ใครมายุ่งเกี่ยว ขอบคุณเจ้าค่ะอาจารย์
ท่านหมายความว่ายังไง ท่านต้องการหยุดข้างั้นเหรอ ข้าขอแนะนำท่านอย่ายุ่งจะดีกว่าน่า
เจ้ากล้าดียังไง นี่เป็นวิธีการสอนจากผู้อาวุโสจากตระกูลใหญ่งั้นเหรอ
ข้าขอยืนยันคำเดิมอยู่ให้ห่างจากเรื่องนี้อย่าให้เกิดเรื่องเลย
ตระกูลหยานมีเพียงระดับกึ่งนิพพานในที่ห่างไกล ใครอีกในเมืองหนานเฉิงที่สามารถกดดันข้าได้ เนื่องจากเจ้าเป็นนายน้อยของตระกูลหยาน ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าข้าจะแค่ผนึกการบ่มเพาะของเจ้า
ในเมื่อหยานหมิงและผู้หญิงคนนี้รักกันมาก ทำไมเจ้าต้องมายืนอยู่ตรงกลางระหว่างพวกเขาด้วยล่ะ ทำไมเจ้าไม่ช่วยพวกเขาให้บรรลุความฝันล่ะ โอ้ คุณชายผู้ชาญฉลาด แม่นางอิงเอ๋อกับข้าตกหลุมรักกันจนโงหัวไม่ขึ้นแต่ตระกูลลั่วกลับทำลายพันธสัญญาของพวกเราและบังคับให้นางแต่งงานกับคนโง่คนหนึ่ง ข้าขอร้องท่าน ช่วยทวงความเป็นธรรมให้กับข้าด้วยขอรับ
หยานหมิง เจ้า เจ้ารู้จักผู้ชายคนนี้หรือไม่
ผู้อาวุโสเจ็ด ข้าไม่เคยเห็นเขามาก่อนเขาดูไม่เหมือนคนท้องถิ่นเลย
ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นผู้สนับสนุนของหยานหมิง เขายังเด็กมาก
หมอนี่เป็นใครกันเขาเข้ามาพัวพันกับเรื่องบาดหมางระหว่างตระกูลหยานกับตระกูลลั่วได้ยังไง
เขาไม่ได้ดูเหมือนอัจฉริยะจากเมืองหนานเฉิงเลย
แม่นางลั่วอิงเป็นคนใจดีและคุณชายหยานหมิงก็มีจิตใจที่บริสุทธิ์ ข้าคิดว่าพวกเขาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันอยู่นะ ทำไมเจ้าต้องหยุดพวกเขาล่ะ
ไร้สาระและหลอกลวงข้าเห็นว่าเจ้าก็ไม่ใช่คนดีเช่นกันเจ้ากับหยานหมิงคงจะเป็นหมาป่าจากถ้ำเดียวกันสินะ ย่า
นี่คือแรงกดดันจากมหาปราชญ์ ดูเหมือนผู้อาวุโสเจ็ดจะโกรธมากเลยนะเนี่ย
เจ้ากล้ามากนะถึงไม่เคารพนายท่านของข้า
อะ
เจ้าอยากตายมากสินะ
อะไรเนี่ย หรือว่าจะเป็นการมาถึงของเจ้าแห่งอาณาจักร
ระดับกึ่งนิพพานงั้นหรือ อ้า ไม่นะ อ้า เอ๊ะ อาจารย์ อาจารย์
ผู้อาวุโสเจ็ด
ผู้อาวุโสสูงสุดแห่งสำนักพันเต๋า ถูกบดขยี้ จนเป็นเถ้าถ่านเลยเหรอ เกิงนิพพาน ดูเหมือนเขาจะเพิ่งเรียกชายหนุ่มคนนั้นว่า นายท่านนะ อาต้า อย่าหยาบคายสิ พวกเราเป็นแขกนะ เจ้าจะมาขยี้พวกเขาจนตายได้ยังไง ลงมานี่เลย เขาฆ่าผู้สูงสุดเหมือนกับฆ่ามดเลย ข้าเดาว่าตอนนี้ทุกอย่างคงเรียบร้อยดีแล้วใช่ไหม ทุกคน
เอ๊ะ
ฮึม ความอดทนของลั่วเฟิงน่าชื่นชมมาก ข้าสงสัยว่าตัวตนของเขาคืออะไรกันแน่ ให้ข้าดูหน่อยสิ ความโชคดีเจ็ดสี ความโชคดีแห่งอาณาจักร ว้าว <coughs> ไม่มีอะไรจะคัดค้าน ทำไมเจ้าไม่ไปช่วยแม่นางลั่วอิงล่ะ ใช่ ใช่ พาแม่นางลั่วอิงออกไป เอ๊ะ ลั่วเฟิง ข้ารู้ว่าตอนนี้เจ้าไม่ได้โง่แล้ว
เอ๊ะ
เจ้าจะแค่มองดูข้าถูกพวกเขาพาตัวไปงั้นเหรอ
เฟิงเอ๋อเจ้า
ฮ่า ท่านพ่อโปรดหลบไปด้วย ต่อไป ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง